เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมด้านในกันค่ะ มาค่ะ ของผู้โดยสารแถวที่2นั่นเองนี่เราก็เข้ามาด้านในตรงนี้นะ แล้วก็นี่เลยห้องโดยสารค่ะ จะบอกว่าห้องโดยสารเนี่ยสวยแล้วก็น่าใช้มากวัสดุทำออกมาอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้ legroom มากว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ เวลานอนก็นอนได้สะดวกสบายด้วยเฮ้ จะบอกว่าที่นอนได้สะดวกสบาย เพราะว่าตัววัสดุที่เขาทำมาให้ค่ะ ตัวเนี้ยในรุ่น GT อ่ะด้านข้างเป็น Alcantara นะ มีตัว ด้านล่างด้านข้างของตัว Alcantara อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นผิวที่แบบว่าดีเลย เหมือนในรถสปอร์ตเลย ปีกด้านข้างเป็นสีเหลืองค่ะ จะบอกว่าที่เรียกรวมๆก็จะเป็น bucket seat ใช่ไหม ทางฝั่งด้านหน้ายังมีพอร์ต USB ให้ใช้งานแล้วก็ช่องวางของค่ะ หัวหมอนก็มีตัวฟอนต์ GT ให้ด้วย เป็นตัวฟอนต์สีเหลืองค่ะ นี่ อึบไป เดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งของด้านหน้ากันบ้างค่ะ ทางด้านของห้องผู้โดยสารด้านคนขับนั่นเอง ไปเลย นี่ ฟืบขึ้นมา เปิดมาค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ จะมีตัวเปิดที่เป็นสีเงิน มีตัวล็อกตัวปลดล็อกให้กระจกไฟฟ้าค่ะ ตรงด้านนี้ก็สามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าได้ มีตัวกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน อัตโนมัติแบบ one touch ทั้ง 4 บานเลย ด้านหน้าตรงนี้เป็นวัสดุ Alcantara เลยนะ ให้มาด้านบนที่เท้าแขนตัวตัดสีเหลืองค่ะ มีช่องวางของด้านข้างให้ด้วย ไปด้านในกันค่ะ ทางฝั่งของ ผู้โดยสารด้านคนขับด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตัวเบาะให้มาวัสดุดีมาก นั่งได้สะดวกสบายในราคา 199,000 บาทนะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะในตัว Ora Good Cat ค่ะ ตัวเบาะให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ปรับเอนปรับเลื่อน เดินหน้าถอยหลังได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็นี่ทิศทางการใช้งานสามารถปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ ดันเข้า ดันออก ดันลง ดันขึ้นค่ะ ดันเก็บอึ๊บแบบนี้ได้สะดวกสบายเลยค่ะ ทั้งฝั่งด้านข้างยังมีปุ่มฟังก์ชันให้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวปรับไฟอัตโนมัติ ปรับแสงไฟด้านหน้าได้ถึง 3 ระดับ แล้วก็เปิดตัวห้องสัมภาระด้านท้ายไฟฟ้าได้อีกด้วยจากทางด้านในค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็ดันด้านล่างตรงนี้ได้เลย ด้านบนก็จะมีตัวแดชบอร์ดหรือว่าบริเวณคอนโซลด้านบนที่ทำวัสดุออกมาอย่างดีเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว Ora Good Cat ในราคา 199,000 บาทค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ เมียว